รถเข้าใหม่ TOYOTA COMMUTER หลังคาสูงเครื่อง 3,000 ดีเซลเกียร์ออโต้ปี 2020 ไมล์ 140,000 กิโล ราคาป้ายแดง 1,250,000 วันนี้เหลือแค่ 759,000 บาท ไฟหน้าฮาโลเจนดีไซน์สวย กระจังหน้าโครเมียมพร้อมโลโก้โตโยต้า ไฟตัดหมอกคู่หน้า แม็กเดิมโรงงานยาง Bridgestone ปี 24 พร้อมดิสเบรกคู่หน้า ไฟท้ายฮาโลเจนดีไซน์สวย ชุดแต่งโครเมียมพร้อมกล้องมองหลังภายในกว้างพร้อมเบาะนั่ง 4 แถวต่อพวงมาลัย power พร้อมแอร์แบ็ก1ใบ หน้าจอทัชสกรีนดีไซน์สวย เครื่องเสียงใหม่ออปชั่นจัดเต็ม แอร์ manual ใช้งานง่าย เกียร์ออโต้ใช้งานง่าย เบาะกำมะหยี่ดีไซน์หรู เบาะหลังกว้างนั่งได้เยอะ ภายในกว้างหลังคาสูง ชุดแต่ง VIP 200,000 บาท ภายในหรูพร้อมม่านรอบคัน ฟังก์ชันจัดเต็มประตูดูดไฟฟ้า ภายในสวยสภาพเหมือนใหม่ ออปชั่นจัดเต็มน็อตยึดฝากระโปรงไม่เคยถอดซอกในเดิมคานหน้าเดิมพลาสติกไม่เคยแกะ ฝากระโปรงเดิมพร้อมสติกเกอร์มอกผ่อนเริ่มต้น 13,000 เครดิตดีฟรีดาวน์ซื้อสดไม่เสีย VAT คันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดง เล่มครบเอกสารครบพร้อมโอน เราออกใบรับประกันว่ารถเราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำรับประกันไมล์แท้ใครหาอยู่ ไม่ผิดหวังรีบมาจัดกันได้เลย